ค่ะตอนนี้นะคะก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ มา ขุด ต้นกล้วยหรือว่าตัดกล้วยนะคะ ส่วนนี้ก็คือเราจะนำไปเป็นปุ๋ยนะคะ ค่ะทำปุ๋ยหมักน้ำนะคะ
อันนี้เอาไม่ได้
นี่ก็ต่างคนต่างช่วยกัน ต้นกล้วยเยอะอยู่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังตัดต้นกล้วยกัน เพื่อจะไปทำปุ๋ยหมักน้ำกันนะคะ
ก็ปลูกได้ดินี่ ก็ยกขึ้นเลยนี่ จบ
นี่คือต้นกล้วยที่นำมานะคะ แล้วก็ มาตัดรากที่จะสามารถ เอาไปปลูกได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะใช้แค่ลำต้นต้นกล้วยนะคะ ส่วนรากก็มีประโยชน์คือเอาไปปลูกได้ต่ออีกนะคะ อันนี้พี่แอลนะคะกำลังสับ รากหน่อกล้วยไว้ ค่ะนี่คือเครื่องสับบดหน่อกล้วยนะคะ เครื่องสับนะคะ ที่จะใช้สับหน่อกล้วยนะคะ โอ้ออกมาเยอะเลย เครื่องสับหน่อกล้วยนะคะ ก็จะเป็นเครื่องทุ่นแรงอีก เครื่องหนึ่งที่นำมาสับหน่อกล้วยได้รวดเร็วนะคะ ตอนแรกเราก็ใช้มีดสับก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ ตอนนี้เราจะทำหลายถังเนาะ หลายถังก็เลยช่วยกันนะคะ แล้วก็มีเครื่องบดสับของอาจารย์เกตนะคะ ก็ ย่นระยะเวลาในการทำรวดเร็วขึ้นนะคะ อ๋อถ้าหน่อใหญ่ก็ปาดครึ่งนะคะ ปาดครึ่งแล้วทยอยใส่ค่ะ โอ้ได้เยอะแล้วนะคะ แป๊บเดียวนะคะ ค่ะที่ตรงนี้นะคะเป็นศูนย์เรียนรู้ ปูทะเลหนองน้ำแดงนะคะของอาจารย์เกตนะคะที่เราได้มานำอุปกรณ์ส่วนต่างๆนะคะมาเพื่อจะทำปุ๋ยน้ำรสจืดหน่อกล้วยนะคะก็มีอุปกรณ์ให้พร้อมเลยนะคะที่นี่
มา
ทุกคนช่วยกันจับผ้าใบนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เศษหน่อกล้วยนะคะกระเด็นออกไปในที่ต่างๆนะคะก็วันนี้ก็ช่วยกันดีมากๆเลยนะคะ
เนี่ยค่ะต่อไปนี้เราก็จะ ทำให้เสร็จ
ค่ะส่วนผสมของปุ๋ยหมักน้ำรสจืดนะคะจะมีอันนี้คืออะไรคะอาจารย์
อันนี้เป็นน้ำหมักรสจืดที่ทำจากหน่อกล้วยนะคะ
ค่ะ
หน่อกล้วยเลยแล้วเราก็ทำไว้จาก ผู้อบรมพึ่งตนเพื่อชาติรุ่น10นะคะ
ค่ะ
จากศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พอเพียงพันนาของคุณพึ่งอะค่ะอันนี้ทำไว้ตั้งแต่วันที่3เดือนธันวาคม
ค่ะ ค่ะ
2563 เรื่องแค่ประมาณสัก8 เดือนกว่าๆละ
ค่ะ
เราก็สามารถเอาอันนี้ไปต่อเชื้อเพื่อที่จะหมักเพิ่มอีกหลายๆถังได้เลย
อ๋อค่ะ อันนี้ก็คือ2ถังนี้นะคะเราจะใช้ก่อนเนาะเพื่อที่จะไปต่อเชื้อในการทำเชื้อตัวใหม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะนี่คือถังที่เราจะ ไว้สำหรับ ทำปุ๋ยหมักน้ำกันนะคะ หลังจากที่เราไป ตัดต้นกล้วย เพื่อที่จะมาทำเดี๋ยวดูวิธีการทำ เป็นช่วงๆนะคะเดี๋ยวจะ ลงให้ดูนะคะ ก็ถังประมาณนี้ใครมีถังแบบไหนก็สามารถทำได้เลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเรานำต้นกล้วยที่บดนะคะมาลงใส่นะคะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะใส่หน่อกล้วยสับนะคะ ต้นกล้วยสับนี่แหละค่ะ ลงไปใส่ก่อนนะคะ เป็นขั้นตอนแรกค่ะ
เนาะแต่เราจะใส่กล้วยไปกล้วยสับประมาณ15โลลงไปนะคะก็อัตราส่วนที่เราลองทำดูนะคะ
เปิดฝาถังที่3 ชั่วโมง
เอาพี่โอมา
ขั้นตอนที่2เราจะนำน้ำตาลทรายแดงมาละลายกับน้ำเพื่อให้น้ำตาลทรายแดงละลายดีแล้ว
สองถ้วยลูก
ก็นำไปเทลงถังเป็นขั้นตอนที่ 2 ค่ะ
ตรงนี้ขั้นตอนนะคะเราก็เอาน้ำตาลพีวิตขวดล่วง
นี่นะคะ
ขวดน้ำตาลใส่น้ำนะคะเพื่อให้น้ำตาลละลายนะคะถึงจะเอาเทใส่ลงถังนะคะ ให้น้ำตาลละลายผสมน้ำ10 ลิตรนะคะ เพื่อให้น้ำตาลละลาย น้ำตาลละลายดีแล้วเราค่อยใส่หัวเชื้อนะคะ ตามลงไปในถังนะ
น้ำติดเสื้อ
อันนี้กำลังเทน้ำตาลนะครับ ที่ผสมกับน้ำละลายน้ำ น้ำตาลทรายละลายน้ำ ก่อนจะใส่หัวเชื้อ
ขั้นตอนที่ 3 เราจะนำหัวเชื้อที่หมักไว้ หลายๆเดือนนะคะ ที่เป็นหัวเชื้อน้ำเรียบร้อยแล้วนำมา ตักใส่ภาชนะนะคะก็ เอาไป เทใส่ลงในถังเลยนะคะ ที่เรากะปริมาณไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้กิโล15
ตอนนี้เราใส่ กล้วยสับลงไป
ค่ะ
แล้วก็ น้ำตาลทรายแดงผสมกับน้ำละลายเทลงไปผสม
ค่ะ
แล้วก็หัวเชื้อ น้ำหมัก
หัวเชื้อน้ำหมักนะคะ
ขั้นตอนต่อไปก็ จะเอาน้ำเปล่ามาใส่พอประมาณ ขนาดนี้นะครับ
ค่ะประมาณเกือบเต็มนะคะ แต่ไม่ต้องเต็มนะคะ เพราะว่าจะให้อากาศตรงนี้นะคะ เพื่อให้เขาขยายตัวขึ้นมานะคะ เดี๋ยวแรงดันเขาจะขึ้นมานะคะเราก็ไม่ต้องใส่เต็มแล้วก็ปิดฝาให้แน่น ตอนนี้เราก็จะมาใส่น้ำ
ครับขั้นตอนต่อไปก็คือเติมน้ำ
ให้ขึ้นมาถึงปริมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ
แล้วก็คนให้มันน้ำเปล่าเข้าไป
ขั้นตอนที่
ให้
4นะคะ เป็นขั้นตอนที่เราจะนำน้ำเปล่านะคะ
กะพอประมาณ เกือบเต็มถังแล้วครับ
มาใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เหลือนะคะ
โอ้ช่วยกันดีมากเลยเนาะค่ะ
อากาศไว้ในถังด้วยเนาะ แล้วก็มาคนๆๆค่ะ
ค่ะ เมื่อเราเติมน้ำเข้าไปนะคะ ประมาณครึ่งถังแล้วเนาะ
ก็คนได้
ก็
คนแล้วก็คนให้มันเข้ากัน
คนที่ต้นกล้วยสับนะคะ ให้เข้ากันนะคะ เข้ากันดีแล้วก็เราจะเพิ่มปริมาณน้ำขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ <laughs>
ขายได้รางวัลที่หนึ่งห่อไปกินบ้านเด้อ
เนี่ยค่ะ ถังต่อไปอันนี้ครบแล้วนะคะ หน่อกล้วยสับนะคะ ครบแล้ว พี่ดาวนะคะ กำลังเท หน่อกล้วยสับนะคะ ลงถังอีกถังหนึ่งนะคะ เราจะทำกันหลายๆถังเลยนะคะ เพื่อเก็บไว้ใช้ในยามที่เราปลูกผักนะคะ เราจะได้นำไปใช้ได้ทันทีเลยนะคะ
เยอะใช่แล้วค่ะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ จวด ค่ะนี่ขั้นตอนสุดท้ายคนคนคน
คะทำไมไหลจูรูแบบนี้คะ โอ้คือเก่งแท้เนาะมือนี้มีจักคนเนี่ยให้รางวัลนี่เงินสิพออยู่บ่ ต้องใช้ต้องแตกเหรียญหา ไปค่ะ
พอละเดี๋ยวพี่ไปเอาคนเดียวพี่เอา
ด้วยใช่ไหมคะด้วยค่ะ
เอามาพี่เอามาพี่ ป้าดาวบอกว่าป้าดาวจะแตกให้พอๆกันนะคะ แตกเหรียญให้ อาเทเลยค่ะ โอเค จ้า เราจะมาดูวิธีการทำน้ำหมักนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณลูกกับคุณแม่ทำแข่งกันนะคะ ใครได้เยอะกว่ากันนะคะ ใส่ตรงสีฟ้าเลยลูกที่พี่พลอยทำเนี่ยค่ะ
กี่ถังนะกิม น้ำกี่ถังคะหรือเกือบ
คนคนทีลงลูก
เก่งมากลูก
ค่อยที
ลุงบอกว่าไงนะ คนคนมีแต่นั่งฟ้าเลยนี่ วันนี้คนเลย
เบาๆลูกเบาๆจะนั่งเปล่าครับ
<laughs>
ค่ะ
อุ้ยดูแผนกสับกล้วยนะคะ
โอ้ยเฮียเบิดแล้ว
แผนกสับกล้วยอยู่ขวามือนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ แผนกคนน้ำหมักก็คนโอ้โห
อืมครับ
ร่วมแรงร่วมใจกัน
มีกี่ถัง ถังนั้นมีกี่ถังคะพี่โอ โอเคค่ะ
ในนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถังนั้นเราจะทำคืนให้อาจารย์แล้วนะ
ค่ะจากนั้นเราก็มาปิดฝาไว้ให้สนิทนะคะ ปิดฝาให้แน่นนะคะ แล้วก็เก็บไว้ได้หลายเดือนนะคะ เก็บไว้นานก็จะเป็นปุ๋ยที่ดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดแชร์ กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ